หา
เฮ้ยแรงมือใช้ได้เลยนะดังก๊อกก๊อก
มาหา
ให้มีคนเคาะประตู ใครมานะ ใครมานะ อ้าว
มีหนุ่มมาหาสาว
เคาะประตูเรียกเหรอ
มีหนุ่มมาหา
เฮ้ยแรงมือใช้ได้เลยนะดังก๊อกก๊อกเลยนะ
มาหา มาหาสาวเข้าไปไหม
เออมามาดูน้องไหม
เข้าไปไหม
มาหาน้องหน่อยมาหาน้องหน่อย
หาน้อง เอ่อจับน้องเบาๆเบาๆ
มาหาน้องหน่อ
say hi นะ
ย อรุณสวัสดิ์ค่ะ
morning morning อ่ะ มาแล้วสวัสดีเสร็จแล้วก็ไปบ๊ายบาย
<laughs>
บายบา
ด้วยบ๊ายบายด้วยทางนี้
ย
บายบา
บ๊ายบายเรามองหน้าเขาด้วยบ๊ายบาย
ยบายบา
บ๊ายบาย
ย บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายก่อนพี่จะบายบายเก่งมาก
บายบายครับบายบายครับลูก
ป๊าไปแล้ว
เอ้าเจ๊
เอาอย่าจับมือนะอย่าจับประตูนะเดี๋ยวหนีบนิ้ว
มันจะหนีบมือหนูนะลูก
ไปแล้ว
บายบายครั
บายบายคร
บ๊ายบายค
บ
ับ
รับบ๊ายบายน้องเวลาครับจ๊ะเอ๋เหรอ
บายบายครับจ๊ะเอ
จ๊ะเอ๋น้องเวลาเหรอ
๋ บายบาย
น้องก็คือหัวยุ่งเหยิง ไปแล้ว
ป๊าป๊าไปแล้วนะ